สวัสดีค่ะ อาจารย์อิมสวามินีนวลแขกุลนะคะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะอุตสาหกรรมอาหาร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องน้ำตาลฟองดองกันค่ะ ฟองดองนะคะก็คือน้ำตาลปั้นชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นโดยืดหยุ่นได้คล้ายขนมปังนะคะ ชื่อฟองดองเนี่ยทางฝั่งอเมริกาเราจะเรียกว่าฟองดอง แต่ถ้าไปทางฝั่งอังกฤษฝั่งยุโรปเนี่ยเราก็จะเรียกว่า sugar paste นะคะ ส่วนประกอบหลักๆที่มีอยู่ในน้ำตาลฟองดองตรงนี้เนี่ยก็จะมีอันดับแรกเลยคือน้ำตาลไอซิ่ง ส่วนที่ 2 ก็คือกลูโคสไซรัปหรือว่าแบแซ แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือสารที่ก่อให้เกิดความยืดหยุ่นค่ะ อาจจะเป็นเจลาติน เป็น CMC หรือว่าเป็น xanthan gum ก็ได้ค่ะ ฟองดองนะคะ ปกติเราก็จะเอามาคลุมตกแต่งหน้าเค้กนะคะ เอาไว้ประดับตกแต่งปั้นเป็นตุ๊กตาต่างๆได้ฟองดองแต่ละชนิดนะคะ ฟองดองถ้าแยกเป็นชนิดคร่าวๆออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีอันดับแรกเรียกว่าฟองดองนะคะ เนื้อจะนิ่ม นุ่มกว่าอันอื่น ตรงส่วนนี้เนี่ยเอาไว้คลุมตกแต่งหน้าเค้ก เหมือนเอาคลุมก้อนเค้กคลุมตกแต่งเค้กฟองดองหรือ sugar paste อันนี้ชื่อเดียวกันเนาะ ถ้าแยกมาอีกส่วนก็คือเรียกว่า gum paste นะคะ ทางฝั่งอเมริกาเรียก gum paste ทางฝั่งอังกฤษเรียก flour paste อันเนี้ยจะมีเนื้อสัมผัสที่แข็งขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ปั้นตุ๊กตาหรือเอาไว้ทำเป็นกลีบดอกไม้ เนื้อจะแข็งค่ะ แล้วก็จะมีตัวกึ่งกลางอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวระหว่างฟองดองกับ gum paste นะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนในบ้านเราเนี่ยยังไม่มีผู้ผลิตมาจำหน่าย แต่ตอนนี้ถ้ามองไปในร้านเบเกอรี่เนี่ยจะมีออกมาจำหน่ายเป็นสำเร็จรูปบ้างแล้วนะคะ คือตัว Modeling Paste นะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ปั้นเป็นตุ๊กตาตกแต่งบนเค้กทำรูปเป็นตัว 3 มิติ 3D ตรงนี้ทำได้ดีเลยทีเดียว เป็นตัวกึ่งกลางระหว่างฟองดองกับตัว flour paste นะคะ ทีนี้เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยมีอีกตัวหนึ่งที่คนนิยมนำมาใช้กันมากขึ้นก็คือตัวช็อกโกแลตฟองดองค่ะ อันนี้เนี่ยจะมีเนื้อสัมผัสที่แข็งขึ้นมานิดนึงเหมาะสำหรับงานปั้นตุ๊กตา แล้วก็รสชาติดีด้วยค่ะ วิทยาศาสตร์สัมพันธ์กับฟองดองนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องความชื้น น้ำตาลนะคะมีคุณสมบัติในการดูดความชื้น ดังนั้นเนี่ยเวลาวันไหนที่เราทำงานฟองดองในวันที่ฝนตกเนี่ยทำงานยากมาก ฟองดองไม่แห้งค่ะ แล้วก็จะชื้นเหนอะชิ้นงานไม่สวยงามนะคะ หลีกเลี่ยงการทำฟองดองในวันที่ฝนตก และควรทำฟองดองในห้องที่มี เครื่องปรับอากาศค่ะ เพราะเราจะสามารถควบคุมความชื้นได้ดีขึ้น อากาศก็จะดีขึ้นด้วย อีกส่วนหนึ่งนะคะ ฟองดองอย่างที่บอกว่าไม่ชอบน้ำ เวลาผสมสีค่ะ เราจะไม่ใช้สีน้ำในการผสมกับเนื้อฟองดองนะคะ เราจะใช้เป็นพวกสีเจลนะคะ จะทำให้ชิ้นงานออกมาสวยงาม แล้วปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วผู้ผลิตก็จะมีการทำฟองดองเป็นแม่สีต่างๆออกมาจำหน่ายนะคะ ผู้บริโภคเองเนี่ยสามารถซื้อเป็นแม่สีแล้วก็มาผสมเองเพิ่มเติมได้ นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ฟองดองเนี่ยเราจะมีการใส่สารที่บอกว่าช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวเนื้อฟองดอง หรือที่เราเรียกว่าไฮโดรคอลลอยด์นะคะ ตัวที่นิยมใช้กันนะคะก็คือตัว CMC ถ้าทุกท่านไปที่ร้านเบเกอรี่เนี่ยจะเห็นว่ามี CMC หรือ xanthan gum นะคะ บรรจุแบ่งขายอยู่เยอะแยะมากมายเลย หลายๆสูตร ถ้าทุกท่านเข้าไปดูใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตจะเห็นว่าอ๋อถ้าฟองดองมันอ่อนตัวนิ่มมากเกินไปให้ใส่ CMC แล้วก็นำมานวดผสมแล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ สักพักให้เขาพองตัว CMC เนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำใช่ไหมคะ เป็นกลุ่มกรรม การใส่ CMC ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ถ้าใส่มากเกินไปเนี่ยตัวฟองดองเองก็จะแห้งแตกกระด้าง ส่วนใหญ่นะคะ ฟองดองเราก็จะเอามาใช้รีดคลุมตกแต่งหน้าเค้กที่เป็นเค้กปอนด์ก้อนโตๆเนาะ จะเป็นกี่ปอนด์กี่ปอนด์ก็แล้วแต่เอาฟองดองเนี่ยค่ะมานวดนวดแล้วก็รีดรีดให้เรียบนะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยบางทีมือเราเนี่ยมีความร้อนนะคะ อุณหภูมิจากมือเนี่ยเวลาเรานวดนวดเนื้อฟองดองเนี่ยเขาก็จะนิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แต่เราจะไม่นวดนานจนเกินไปนะคะ ร้อนมากฟองดองแฉะเละนะคะ เราจะนวดแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ถ้าติดมือเมื่อไหร่เราจะใช้แป้งข้าวโพด หรือใช้เนยขาวอะค่ะมาช่วยทำให้งานเนี่ยดำเนินไปได้ง่ายขึ้นนะคะ รีด คลุมเสร็จตัดแต่งออกมาทำเค้กได้ตามจินตนาการที่ต้องการเลยค่ะ เราจะเห็นเค้กสมัยนี้เนี่ยจะมีอยู่2ส่วนนะ ส่วนแรกที่เป็นส่วนฐานที่ใช้ฟองดองคลุม และส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นตุ๊กตาตกแต่งนะคะ ส่วนที่เป็นฐานเนี่ยเราให้วันเกิด Happy Birthday เพื่อนไป เพื่อนก็จะกินตรงส่วนที่เป็นตัวฐานเค้กใช่ไหมคะ แต่ตัวที่เป็นตุ๊กตาอยู่ด้านบนเนี่ยผู้ที่ได้รับนะคะสามารถเก็บเป็นที่ระลึกได้ค่ะ ฟองดองไม่เน่าไม่เสียค่ะ เราสามารถเก็บตัวตุ๊กตาหรือดอกไม้ที่เราได้ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ระลึกเก็บไว้ได้นะคะ นอกจากเอามาทำเค้กแล้วเราจะเห็นงานฟองดองเราก็จะเอามาใช้ในตัวคุกกี้ก็มีเห็นบ้างนะคะ เอามาตกแต่ง top บนหน้าคุกกี้ วันนี้นะคะเราก็มีวิทยากรมาสอนในการปั้นฟองดองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไข่มุกนะคะ เป็นเจ้าของร้านเค้กชื่อว่าลาซิต้าโอเว่นค่ะ เดี๋ยววันนี้ไข่มุกจะมาสาธิตการตกแต่งคัพเค้กด้วยน้ำตาล Fondant นะคะ ในธีมสงกรานต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ต้องใช้ค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นแผ่นรองรีด แผ่นรองรีดตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้รีดน้ำตาล Fondant เพื่อไม่ให้ตัวน้ำตาลนะคะติดกับพื้นผิวโต๊ะ อันที่2เลยก็จะเป็นไม้โล ไม้โลตัวนี้เป็นแบบ non-stick นะคะ เอาไว้รีดตัวน้ำตาลค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะ ไว้สำหรับถูมือเวลาที่น้ำตาลอาจจะติดมือได้ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้เอาไว้เป็นกาวเชื่อมค่ะ แล้วก็นี่คืออุปกรณ์สำหรับทำ Fondant นะคะ แล้วก็นี่คือน้ำตาล Fondant ที่ผสมสีไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นี่เป็นคัพเค้กที่ปาดครีมไว้เรียบร้อยพร้อมตกแต่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ก็จะได้คัพเค้กน้ำตาลปั้นตกแต่งในธีมสงกรานต์แล้วค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ ฟองดองเนี่ยเราต้องนำมาบริโภคนะคะ แล้วเวลาขั้นตอนการทำเนี่ยเราสัมผัสกับเขาโดยตรง ดังนั้นเนี่ยก่อนทำนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างด้วย สบู่อะไรให้เรียบร้อย หลังจากนั้นใช้ตัวแอลกอฮอล์นะคะ ที่เป็นเอทิลแอลกอฮอล์อาจารย์เชื่อว่าทุกท่านมีกันอยู่แล้วนะคะทำความสะอาดมือทำความสะอาดอุปกรณ์พื้นผิวบริเวณที่เราจะทำงานให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เราต้องระวังตรงนี้ เพราะเรากำลัง ทำกับสิ่งที่เราจะนำเข้าปากบริโภคโดยตรงนะคะ แล้วก็ Fondant เนี่ยเวลาแกะมาใช้แล้ว ปกติเวลาเราซื้อมาจากผู้ผลิตนะคะ เขาจะใส่เป็นซองอลูมิเนียมฟอยล์ใช่ไหมคะ ตรงนั้นเนี่ยช่วยกันแสงช่วยกันความชื้นได้ดีเลยทีเดียว แต่เมื่อเวลาเราแกะมาใช้แล้วใช้ไม่หมดนะคะ เราก็ควรจะต้องเก็บใส่ถุงที่เป็นซิปล็อกกันไม่ให้โดนแสงนะคะ หรือบางท่านอาจจะเอาไปใส่ในกล่องไม่ให้มันโดนแสงนะคะ โดนอากาศ ถ้าโดนเนี่ย Fondant จะแข็งใช้งานไม่ได้ค่ะ เวลาทำงาน Fondant นะคะ อย่างที่แจ้งไปแล้ว Fondant ไม่ชอบน้ำ การผสมสีเนี่ยแนะนำให้เป็นสีเจลดีกว่านะคะ ไม่ควรใช้สีน้ำ หรือ ในทางการค้าเนี่ยมีฟองดองที่ผู้ผลิตนะคะ ผลิตออกมาเป็นแม่สีให้ทุกท่านได้เลือกใช้อยู่แล้ว แค่ดึงเอาแม่สีมานวดผสมกับตัวที่เป็นสีขาว ก็ใช้งานได้ดีแล้วค่ะ สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ ไม่ต้องมานั่งผสมสีที่เป็นสีเจลเองนวดนะคะ แล้วก็ เรื่องความชื้นสัมผัสสำคัญมากนะคะ วันไหนฝนตก เนาะงานฟองดองอาจจะไม่เนี้ยบอย่างที่ใจท่านต้องการนะคะ แนะนำว่าการทำงานฟองดองให้ทำในห้องปรับอากาศ จะดีกว่านะคะ ถ้าทำที่อุณหภูมิห้องเนี่ยการแห้งแล้วก็ความชื้นสัมผัสด้านนอกเนี่ยมีผลต่อตัวคุณภาพของตัวฟองดองค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ฟองดองก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าทุกท่านชอบคลิปแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจขายอย่างไรให้รวยโคตร by KMITL นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ